กิจกรรมวันนี้ให้อาหารปลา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 
มารู้แล้ว มา
ปลา
เดี๋ยวเพิ่งนะค่อยๆเทลูกเทใส่มือแล้วค่อยๆโรย
ไหนปลาคะ พ่ออย่าปล่อยโมนะคะ
นี่พ่อทำให้
แตงไทยดูดิปลามารอกินเต็มเลยค่ะแม่เห็นปลาตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
มองมือมา
ปลาปลา
โอ้แม่เห็นปลาตัวใหญ่ด้วยไทยดูดิไทย
โยนให้ปลา นี่โมนี่
พ่อให้ไทยด้วย ดูดิมันลุมกินเต็มเลยอะแตงไทย แตงไทยมันลุมกินเต็มเลยพ่อจับโมดีๆนะ
อ่ะหนูเทมา
อ่ะแตงไทยเทเลย
ลองตก
ไทยขา โอ้ไทยขาให้อาหารปลา
ไม่ใช่
<laughs> แตงไทยปลาเยอะปะ
แบบเท่าสองมือ
ไทยขาปลาเยอะไหมคะ
โมดู อ่ะหนูเทอย่าให้ขวดตกนะลูกอ่ะเทเอา ค่อยๆเท
ไทยขาปลาเยอะไหมคะ ไทยขา
ปลายังไม่ลูกแม่
ปลาเยอะไหม
หนูเทใกล้ไฟอ่ะลูก
<laughs> เธอดูไอโมมันดีใจ
ไข่
นี่เดี๋ยวพ่อโรยให้ดู ดู นี่ดูฝั่งนู้นด้วยดู
ว้าว
อู้ดูดิ
ปลาไปเยอะเนี่ย
มีปลาสีส้มสีเหลืองด้วยแตงไทย
ใส่มือหน่อยจะให้
โมไหม
หูปลาเยอะมากพ่อมันโดนแม่
ไอ้ไทยเนี่ย
พ่อ
โยนนะลูกไม่ได้กินนะ
เธอลูกกิน <laughs> เธอลูกกินอาหารปลา
ไอ้ เข้าปากไปแล้วเม็ดหนึ่ง
เอาออกมา
มือเราเปิดแล้ว
พ่อเอามา
ไอโมกินอาหารปลาไปแล้วหนึ่ง
ค่ะขาด้วยจะโย
ระวังมันโยนขวดลงไปนะ เดี๋ยวต้องล้างมือนะคะ เธอระวังจับดีๆนะเธอ แตงไทยระวังตกนะคะ
เอ็งโยนใกล้ตรงนี้มันจะอิ่มนะเนี่ย
มา ขาด้วย
ชอบไหมลูกโอ้ยโดนแม่ โอ้ อะไรของเองเนี่ยแตงไท
ขาด้วย
ย
ขาด้วย
มีสะพานตรงนั้นด้วยเห็นปะ
มีอาหารปลาขวดหนึ่งนะครับ
โอ้แตงไทยดูดิปลาเยอะมากเลย
โอ้ยพ่อเมื่อยละ เอียงเมื่อกี้
จะได้
เธอโดนหน้าลูก แตงไทยโยนไกลๆ
โยนใกล้ลูก
แตงไทยผมบังตาผมบังหน้า
ตัดต่อ
ไม่เห็นหน้าไทยเลยค่ะ
โยนไกล
ไข่เอา
หนูเคลี้ยงนี่ลูกกำมือกำอย่างนี้นี่ทางไทยพ่อจะสอนกำอย่างนี้เนี่ยละ กำแล้วก็
เอาใส่มือนี้ก่อน
แม่ไม่ไหวแล้ว มีสะพานด้วยนะแตงไทย
ไม่ใช่นี่เดี๋ยวพ่อจะอย่างนี้นี่ อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็
เอาพี่หมีมาด้วย <laughs> เอาพี่หมีมาทำไมวะ
เดี๋ยวดีปลาอย่างนี้เอ็งปลาเข้ามาในร้านหมด
<laughs> สุดจริง
พ่อมาให้ของขวดด้วย
อย่าโยนขวดลงไปนะลูก
โอเคหมดแล้วมา ดูดครับพี่มาละ
แป๊บซี่มาละ
เฮ้ยขอน้ำเปล่าให้คนด้วยด้วย ขอน้ำเปล่าขวดเล็กขวดหนึ่งนะครับ
แตงไทยแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ทำให้ ลมกำลังเย็นดีเลย
แม่ไปล้างมือ
รู้แล้วแป๊บนึง
พระองค์คือสีฟ้าเลย
โอ้โหขึ้นเองไม่ได้เหรอ
มาใจ
มีลูกไว้ข้างหลัง
เดินไปทั่วเลยค่ะ <laughs> พ่อต้องนั่งด้วยไหมจับดีๆนะ
มองลูกแล้ว
โมระวังก่อน
พาโยให้หน่อย
แตงไทยระวังหล่นนะคะ
ไม่ดู
โมมาขึ้นชิงช้ามา โมมาขึ้นชิงช้าเร็ว ไปขึ้นชิงช้าแม่ถ่ายรูปให้
มาคือสีฟ้า
โมไปขึ้นชิงช้ากับพ่อ พ่อ
ขนมจีนมานะ
ปะไปกินข้าวกันปะเอ้ยไปกินขนมจีนกันปะปะลูกปะ
ดูเลยปะ
เดี๋ยวค่อยมาเล่นไปกินก่อนปะ เร็วๆ สั่งชุดกลางมาก่อนน้ำยากะทิน้ำยาป่า
ลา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 
โอเคเดี๋ยวแม่ทำให้
ลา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 
พอเป็ดกินถ่ายเป็นไทยกิน เป็นไทยมัมมัม เป็นไทยมัมมัมระวังหกนะลูก อ่ะแตงโมกินโม มัมมัม มัม ไหนโมมัมมัมยังไง นี่ของแม่ พ่อกำลังไปตักผักแตงไทยกินกับน้ำปลา
เอาแค่นี้นะ
ผักมา
เดี๋ยวกินให้หมด
ไม่ต้องเอามาเยอะ เดี๋ยวกินไม่หมด เอามาเยอะเดี๋ยวกินอู้ผักเย็นๆอุ้ยหก
โอ้
เธออย่าทำเก็บจากพื้นน่ะ เธอเอาให้ป้
ซอสพริก
อนให้โมหน่อยเพอมันอยากกิน
มา เป็นเพาะผี
เดี๋ยวขอซอสมะเขือเทศพี่เขาได้หรอ อร่อยเฟรนช์ฟรายอันใหญ่
มานี่โมมาพ่อหยิบให้มาหาพ่อเดี๋ยวหยิบให้
แม่ชอบเฟรนช์ฟรายอันใหญ่แบบเนี้ย
แต่เขาเดินกับพี่เขาพี่ครับมีซอสมะเขือเทศไหมครับ ไป
อะไรลูก
จำไม่ได้แล้วว่าขอ
3Tang ระวังมันหกนะลูกค่อยๆกิน
สีเขียวมือขอแต่จำไม่ได้ว่า มารสชาติเป็นยังไง
จำไม่ได้ว่ามันรสชาติเป็นยังไง ว้าว 3Tang หันหน้ามาดิ 3Tang ไป ไป 3Tang ไปกัน
รถไฟไหน
ที่จอดรถก็เยอะมากอะ ไปขึ้นรถ ไปขึ้นรถ